ตำรวจยืนยันใช้เวลา สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน ในการขอส่งตัวจ่าเอ็มกลับมาดำเนินคดีในไทย พร้อมเร่งประสานตำรวจสากลจับคนชี้เป้า และขยายผลผู้ร่วมขบวนการที่เหลือเพิ่ม พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาล ยืนยันว่าขณะนี้จ่าเอ็มอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายของทางการกัมพูชา เนื่องจากจ่าเอ็มเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จึงต้องดำเนินคดีที่กัมพูชาก่อน แต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ทำหนังสือทางการทูต เพื่อขอให้ส่งตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อในไทยแล้ว คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน อย่างไรก็ตามคดีนี้ตำรวจไทยเป็นคนประสานงานกับตำรวจกัมพูชาและร่วมกันไล่ล่าติดตามตัวมา โดยจ่าเอ็มจะใช้เส้นทางชลบุรีและจันทบุรีเป็นทางผ่าน และมีวิธีหลอกตาเจ้าหน้าที่สืบสวน ก่อนจะเดินทางออกจากชายแดนจังหวัดสระแก้วเข้าไปยังกัมพูชา ซึ่งตำรวจจับกุมตัวได้ขณะที่จ่าเอ็มกำลังนั่งรับประทานข้าวอยู่ที่อำเภอพระตะบอง และไม่พบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ พบเพียงบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรข้าราชการ ส่วนรายละเอียดตำรวจไทยยังไม่ได้สอบปากคำจึงยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าสาเหตุใดจ่าเอ็มถึงหลบหนีไปกัมพูชา และต้องรอส่งตัวกลับมาสอบปากคำอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในส่วนอาวุธปืนได้เรียกตำรวจที่รับจำนำของจ่าเอ็มมาสอบปากคำแล้ว เบื้องต้นยอมรับว่ารับจำนำเอาไว้จริง แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุลอบสังหารที่เกิดขึ้น ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่เขียวเหลืองได้เชิญมาสอบปากคำเช่นกัน ยืนยันไม่รู้จักกันมาก่อนและไม่เกี่ยวข้องกับคดี คนร้ายเพียงว่าจ้างไปส่งเท่านั้น พลตำรวจตรีธีรเดชยืนยันจะติดตามตัวจับกลุ่มตัวผู้ร่วมขบวนการและช่วยเหลือการสนับสนุนเพิ่มเติม โดยเฉพาะคนที่ชี้เป้าที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเข้ามาพร้อมกับผู้เสียชีวิต และมีพิรุธเพราะบริเวณจุดเกิดเหตุมีการเดินวนอยู่หลายครั้ง รวมทั้งได้เกิดเหตุในครั้งนี้ ได้หลบหนีออกนอกประเทศผ่านทางสนามบินสุวรรณภูมิทันที และเชื่อว่ามีผู้ร่วมขบวนการ ที่มีสัญชาติเดียวกันร่วมขบวนการอีกด้วย ตำรวจขอทำงานสักระยะคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดี ซึ่งขณะนี้ผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวและหลบหนี